ดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเซียนอาจารย์ปีเตอร์เซียนพันท้ายนะครับผม
ครับใช่ครับ
ก็ มี FC ขอมานะครับผมว่าให้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับผม
ค่ะ
FC ก็รอแนวทางตัวเลข3ตัวของอาจารย์นะครับผม ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าอาจารย์นี้ได้มาแล้วใช่ไหมครับสำหรับแนวทางตัวเลข
ได้มาแล้วได้เลขสามตัวครับ
อ๋อสมกับการรอคอยที่ FC เขารอเนาะ ครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะถามอาจารย์ที่ไปที่มาตั้งแต่
ครับ
ต่องวดเลยเนาะเพราะว่าวันนี้นี่มีช่องทำใหม่ด้วยครับอาจารย์มีช่องนิวพาโซ
แม่นค่ะ
อ๋อครับ
กับน้องพารวยนะครับผมมีน้องใหม่มาอีก2ช่อง นะครับ
ครับ
ขออนุญาตถามอาจารย์นะว่าที่ไปที่มานี่ของอาจารย์เป็นยังไงครับสำหรับแนวทางตัวเลข
อ๋อแนวทางตัวเลขผม
ครับ
คือสูตรนี้สูตร ผมได้มาจากพระอาจารย์ที่ แถวพันท้ายเนี่ยครับ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
แล้วก็
แล้วก็
เข้ามาแล้วประมาณ5 งวด
เข้าประมาณ
วันนี้ก็งวดที่หกแล้ว
5งวดงวดนี้งวดที่6
ใช่ครับ
งวดก่อนอาจารย์ได้3ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับสามตัว
359ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับสามตัวตรงๆเลยครับ
อื
ป๊าดเราไปอยู่ไสมา
ม
ก็หลักแสนหลักแสนบาท
เออ โอ้หลักแสนอ่ะ
โอ้แสนแตก ค่ะ
ครับโอ้แม่นเลยเนาะอาจารย์เนาะเป็นเลขสูตรใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เลขสูตรพระอาจารย์
อืม
แต่งวดนี้งวด วันนี้ได้สองตัวที่ผมบอกไปครั้งที่แล้ว
ครับ
35
ครับผม
35
แล้วก็เป็นเลขความฝันของอาจารย์เนาะ ที่ว่า
ใช่
อาจารย์ฝันว่าไงนะครับตอนต่องวด
อ๋อผมฝันว่ามีเจ้าที่ฮะเจ้าที่มาบอก ที่หอผมให้ชี้เลขทะเบียนรถผมนะ
อืม ครับ อืมทะเบียนรถ635ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ35
ไปยืนฉี่เลยบ่ค่ะ
ก็คือ ก็คือตรงกันเลยกับเลขสูตร
อืม
อืมตรงกับเลขสูตรที่อาจารย์ให้มา2ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อาจารย์ตัวนี้อาจารย์จัดไว้ยังครับ2ตัวนี้3ตัวนี้นะครับผม ครับ
ก็มี ซื้อไปบ้างแล้ว
อ๋อซื้อไว้นิดหน่อยนะอาจารย์เนาะ
นิดหน่อยครับ
อืม
ก็เพิ่งไปหาพระอาจารย์มา
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ก็ไปได้เลขสามตัวมา
โอ้
อืมสามตัวเนาะค่ะ
สามตัว
ครับ
สามตัวที่เป็นเลขสูตร3ตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่สูตรสามตัวบนครับ
อืมก็คือว่าเลขของอาจารย์นี่จะแยกบนล่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งบนทั้งล่างเลยจะมีสูตรทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่าง
อืมครับ สองตัวที่ให้มาตอนต่องวด35นี่คือเป็นเลขล่างใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
อืมทีนี้ขออนุญาตถาม3ตัวที่อาจารย์ได้มาเนี่ยที่ FC เขารอกันนะครับผมอาจารย์ได้ตัวไหนมาครับ
ได้ อาจารย์ได้เลข625มาครับ
โอ้ 625
625
ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลย
อืมใกล้เคียงกับเลขทะเบียนรถแล้วก็เลขสองตัว
ใช่ครับ
อืม625โอ้เลขสวยนะครับอาจารย์
เป็นเลขที่ผมไปหาพระอาจารย์แล้วก็ว่าอาจารย์คำนวณให้
พระอาจารย์ที่อยู่
ผมก็คำนวณ
ครับ
ได้ใกล้ๆเคียงกัน ใกล้ๆเคียงกับพระอาจารย์ครับ
อ๋อครับ โอ้
335นี่พี่ปีเตอร์เราเป็นคนคำนวณแม่นบ่ค่ะ
อืม
ใช่ครับอันนี้สามารถผมเป็นคนคำนวณ
ครับ
ค่ะ
แต่625นี่คือพระอาจารย์ท่านเป็นคนคำนวณให้
อื
อ๋อค่ะ
มก็ที่ว่าเข้างวดก่อน395นี่เป็นของอาจารย์ใช่ไหมครับที่คำนวณให้
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เลขสูตรเหมือนกันมาจากที่เดียวกัน
ลองไว้ก็ได้เนาะเลขหก
อืมครับ
ลองเลขหกเป็นเลขเก้าก็ได้เนาะค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับหัวให้เป็น625เป็น925เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับได้
อืมครับเพราะว่า เลข6กับเลข9นี่ตัวเดียวกันโอ้ยเลขอาจารย์นี่ไม่หนี35เลยเนาะ
ใช่ครับผมว่า น่าจะมี5มานะวันนี้
อืมงวดนี้น่าจะมี5อาจารย์ให้วิ่ง5เลยไหมครับคิดว่าน่าจะมี5วิ่ง5เนาะ
ใช่ครับ
วิ่งห้า
อืมครับ อาจารย์มีแค่นี้ใช่ไหมครับสำหรับแนวทาง
ใช่ครับมีแค่นี้ครับแนวทางของวันนี้
อืม อืมครับ ก็คือ สองตัว35สามตัว625อาจารย์
ครับ
ชอบอันไหนมากกว่ากันระหว่างเลขสูตรกับเลขทะเบียนรถนี่ครับ
เลขสูตรครับส่วนมากเลขสูตรจะเข้าฮะ เพราะว่าเข้ามา5งวดแล้วนี่ก็งวดที่6แล้วผมก็มั่นใจประมาณ
อืม
100% เลย
อืมมั่นใจ100%เลยเนาะ ครับ แต่ว่าเลขความฝันนี่ก็ดันมาตรงกับเลขสูตรอีกนะครับผม
เลขใกล้เคียงกันเลย
อืมครับ ก็ตัวเลขนี้ก็มีไม่เยอะนะครับผมเพราะเลข นี่มันค่อนข้างคล้ายๆกันเนาะ
ค่ะขึ้นแต้มลงแต้มนะคะ
ครับ
อืม
คือจัง25ก็ลงแต้มหนึ่งค่ะ
ครับ
แล้ว พี่ปีเตอร์นี้เน้นตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อ ไม่ครับก็เน้นเลขสูตรตัวเอง ที่ว่า
อืม
หางเดียวเนาะค่ะ
คำนวณออกมาได้
อืม ก็เน้นไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ625
ครับครับเน้นไปเลยครับ
ครับ เดี๋ยววงกลมให้อาจารย์เลย625 3ตัวนี้ไปเลยเพราะว่าที่ผ่านมานี้ของอาจารย์ก็มีเข้า3ตัวมั่งเข้า2ตัวมั่งใช่ไหมครับที่5งวดนี่ครับ
ครับส่วนมากจะเข้าสองตัว
2ตัวแต่งวดก่อนนี่ 3ตัวตรงเลย
สองตัวล่าง ใช่ครับตรงบนกล่องสามตัวตรงๆเลย
สูตรแม่นเลยอาจารย์ห่วงไหมครับสูตรเนี่ย
ผมไม่ห่วงไม่ห่วงครับมี คือมีเขียนไว้ ผมเขียนไว้ผมเขียนสูตรไว้เอง
อ๋อ
อ๋อค่ะ
สุดยอดเลยเนาะอาจารย์เนาะเดี๋ยวว่างๆนี่ผมจะได้ไปเรียนสูตรกับอาจารย์นะครับเนี่ย
<chuckles>
ได้ครับได้ครับ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็อยู่แถวแถวสมุทรสาครแถวพันท้ายเหมือนกันนะอาจารย์ก็มีแบบ ยิ่งอยู่นะแถวนั้นนะมีแต่แบบเซียนอย่างนี้เลยครับอาจารย์บอกเลขสูตรแม่นๆครับ
อ๋อ มีครับมีเป็นกลุ่ม
อืมครับ
แบบว่า เออไปดู ไปดู ดวงกับท่าน
ครับ
พระท่านนี้ เขาก็ให้สูตรเขาก็แจกสูตรกันมาพระเขาก็ไม่ห่วง
ครับ
อ๋อเพิ่นแจกสูตรเลยเนาะค่ะ
เพิ่นแจกสูตรเลยเนาะ
เขาก็บอกว่าแล้วแต่ดวงใครดวงมันโชคใครโชคมัน
อืมครับ อาจารย์นี่ถือว่าดวงดีเนาะหนึ่งไปได้สูตรกับเพื่อนมาอีกเนาะ
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์นะครับผมอาจารย์เซียนพันท้ายนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ครับ
ครับ
ครับและนี่ก็เป็น แนวทางของเซียนพันท้ายนะครับผมหรือว่าอาจารย์พันท้ายนะครับ FC เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่นะครับตัวเลขทั้งหมดเลขสูตรต่องวดนะครับผม2ตัวล่าง35กลับด้วยนะครับ FC 3553นะครับผมส่วน2ตัวนะครับผมได้มาแล้วล่าสุดที่ FC ขอกันมาเนาะ625นะครับผมเลขไม่หนีไปไหนนะครับผม625กับหัวเป็น925นะครับผมแล้วก็ความฝัน เป็นเลขทะเบียนรถของอาจารย์นะครับผมที่ว่า ผีที่บ้านมาชี้บอกนะครับผมเป็นเจ้าที่นะครับผม635กับหัวเป็น935วิ่ง5อาจารย์ว่างวดนี้มี5นะครับ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทาง นะครับผมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมงวดก่อน395ตรงๆนะครับผม ก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ